สวัสดีครับผมหมอการณ์ นิมิตสุข นี่คือพลังนิมิตประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพลังเงียบที่เปลี่ยนโลกได้ โดยไม่ต้องออกแรง เดือนแห่งความรู้สึกที่ลึก และเสียงหัวใจที่เริ่มพูดกับคุณชัดเจนขึ้น ถ้าคุณพร้อม หลับตาสักครู่ แล้วเปิดใจฟังไปด้วยกันครับ พลังชีวิตโดยรวมเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เหมือนสายน้ำที่ไหลช้าแต่ลึก คุณจะเริ่มสัมผัสพลังบางอย่างในใจ ความสงบ ความเหนื่อย ความคิดถึง หรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจอธิบายได้ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณจากจักรวาลกำลังจัดสมดุลของอารมณ์และศรัทธาในตัวคุณ คนวันจันทร์เป็นคนอ่อนไหว มีความเข้าใจในโลก ในมุมที่คนอื่นไม่เห็น และเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณฟังเสียงในใจตัวเองได้ชัดที่สุดในรอบหลายเดือน บางคนจะกลับมาพบความสุขจากสิ่งเรียบง่าย เช่น กลิ่นกาแฟตอนเช้า เสียงฝน หรือการได้อยู่กับคนที่เข้าใจสิ่งเล็กเหล่านี้ จะกลายเป็นพลังใจให้คุณเดินต่อไปได้อีกไกล อย่าแปลกใจถ้าช่วงต้นเดือนน้ำตาจะไหลง่าย เพราะพลังของธาตุน้ำในตัวคุณสูงมาก แต่จงปล่อยให้ไหล เพราะหลังน้ำตาคือความเบา และการเริ่มใหม่ที่แท้จริง เดือนนี้คือเดือนแห่งการเยียวยา ไม่ต้องฝืนเข้ม ไม่ต้องรีบแข็งแรง ขอแค่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองเท่านั้นพอ เรามาดูกันครับว่าสี่ด้านจะเป็นอย่างไร เริ่มจากการงานเดือนนี้จะมาแบบช้าแต่มั่นคง สิ่งที่คุณรอคอยหรือวางแผนไว้จะเริ่มขยับช้าๆ อย่ากังวลหากยังไม่เห็นผล เพราะพลังของวันจันทร์คือพลังแห่งจังหวะและความอ่อนโยน แต่ต้องระวังการรับอารมณ์ของคนอื่นมากเกินไป เพราะคุณอาจเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว จำไว้ว่าการช่วยคนไม่จำเป็นต้องเจ็บไปกับเขาเสมอไป ด้านความรักเดือนนี้ความรักของคนวันจันทร์จะกลับมามีความหมายอีกครั้ง คนมีคู่จะได้ใช้เวลาสงบ ฟังกันด้วยหัวใจมากกว่าเสียง คุณจะเริ่มรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องเต็มไปด้วยคำพูดหวานๆ แค่มีสายตาและความเข้าใจก็พอ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสเจอใครบางคนที่มีคลื่นพลังคล้ายคุณ คนที่มองโลกด้วยใจที่อ่อนโยนแต่มั่นคง แต่ความสัมพันธ์นี้จะโตช้าต้องอาศัยความนิ่งความเชื่อใจและเวลา บางครั้งคนวันจันทร์จะสับสนระหว่างความสงสารกับความรักต่างกันอย่างไร เดือนนี้คุณจะได้คำตอบ รักที่แท้จริงไม่ต้องแบก แค่โอบไว้ด้วยความเข้าใจ ด้านการเงิน เดือนนี้พลังแห่งการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่ได้พุ่งแรงแต่เสถียร และมีเข้ามาเรื่อยๆ เหมาะกับการวางแผนเก็บเล็กผสมน้อย หรือลงทุนในสิ่งที่เกี่ยวกับบ้านหรือความงาม ตามหลักฮวงจุ้ย คนวันจันทร์ถือเป็นธาตุน้ำ การเก็บเงินควรอยู่ในภาชนะที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น โหล แก้วใส หรือกระปุกสีฟ้าอ่อน วางไว้ทางทิศเหนือ จะช่วยให้พลังการเงินหมุนเวียนดีขึ้น อย่าให้คนอื่นยืมเงินในเดือนนี้ถ้าใจไม่พร้อม เพราะจะกลายเป็นพลังเหนื่อยสะสม ใช้เงินกับสิ่งที่ทำให้ใจนิ่ง เช่นของหอม ดอกไม้ หรือเครื่องรางจะดีที่สุด สุขภาพ เดือนนี้ระวังหลับยาก ภาวะอารมณ์สวิง อย่ากลัวความเศร้า แต่ให้ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต คุณอาจต้องการการพักใจมากกว่าพักกาย จำไว้นะครับ คนวันจันทร์มีจิตละเอียด ถ้าใจสุข ร่างกายจะฟื้นไหวแบบน่าแปลกใจ เคล็ดฮวงจุ้ยเสริมพลัง สีเสริมพลังคือสีขาว สีครีม ฟ้าอ่อน ทิศเสริมพลังคือทิศเหนือ และนี่คือพลังนิมิตประจำเดือนพฤศจิกายนของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ขอให้ทุกหยดน้ำตาในเดือนนี้กลั่นเป็นแสงศรัทธาใหม่ในหัวใจของคุณ ผมหมอการนิมิตสุข ขอส่งพลังแห่งความอ่อนโยนนี้ให้คุณได้กลับมารักตัวเองอีกครั้ง พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง สวัสดีครับ